ฮ่าสวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่เอาพาน้องๆเนี่ยมาเที่ยวตลาดน้ำกัน อืมกลิ่นอะไรหอมจังเลยอ่ะ ท้องก็ร้อง เราไปดูตรงนู้นกันดีกว่า ไปพายไปดูกัน อ่าถึงแล้ว นี่มันร้านขนมปังปิ้งเตาถ่านนี่นา โอ้โหน้องๆรู้ไหมคะว่าของโปรดพี่เยลเลยล่ะหวานๆมีกลิ่นหอมกรอบนอกนุ่มใน ไปกินดีกว่า อืม อืม ฮ่า สบายท้องจัง เอ๊น้องๆคะร้านขนมปังปิ้งที่นี่เนี่ยมีขนมปังปิ้งรสเนยอยู่ยี่สิบเจ็ดชิ้นแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยพี่เอากินไปแล้วสามชิ้นจะเหลืออยู่กี่ชิ้นนะ อืม ถ้าเราต้องการหาคำตอบเนี่ย ดังนั้นเราต้องใช้วิธีอะไรนะ น้องๆดูสิคะพี่เอาถามว่ามีขนมปังอยู่ยี่สิบเจ็ดชิ้นกินไปแล้วสามชิ้นเหลือกี่ชิ้น เอ ดูดีๆนะคำถามที่พี่โยถามว่าเหลือกี่ชิ้นเนี่ยมักจะเป็นการลบดังนั้นวิธีคิดเราก็จึงใช้วิธีการลบนั่นเอง ถ้าอย่างนั้นเนี่ยพี่เอามาสอนน้องๆลบเลขกันดีกว่า ดูนะคะขนมปังที่มีอยู่ยี่สิบเจ็ดชิ้นเนี่ยเป็นเลขกี่หลัก สองหลักใช่ไหม แล้วกินไปแล้วเนี่ยสามชิ้น เอสามชิ้นนี่คือกี่หลักนะ หนึ่งหลัก ดังนั้นก็จะเป็นการลบจำนวนสองหลักกับจำนวนหนึ่งหลักนั่นเอง ดูนะคะ โจทย์ที่พี่โยถามก็คือมีอยู่ยี่สิบเจ็ดชิ้นกินไปแล้วสามชิ้นเหลือเท่าไหร่ เราก็สามารถตั้งประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ค่ะเป็นยี่สิบเจ็ดลบด้วยสามเท่ากับเท่าไหร่เราก็ใช้เป็นที่เราไม่ทราบค่าคือใส่แทนเป็นกล่องสี่เหลี่ยมไว้อืมในกรณีนี้เขากินไปแค่สามชิ้นเนี่ยหายไปไม่เยอะดังนั้นเราใช้การลบแบบนับถอยหลังดีกว่าก็จะง่ายนะไม่ต้องตั้งทดเลขด้วยเช่นน้องๆดูนะคะนี่คือเส้นจำนวน เส้นจำนวนเริ่มแรกเดิมทีเนี่ยเรามีขนมปังอยู่ยี่สิบเจ็ดชิ้นเราก็วงที่ยี่สิบเจ็ดเลย แล้วก็จุดไว้ แต่เรากินไปแล้วสามชิ้นแสดงว่าหายไปสามใช่ไหมหายไปสามแปลว่านับถอยหลังมาสาม ยี่สิบเจ็ดก็จะเหลือยี่สิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่นี่นับถอยหลังมาครบสามแล้ว ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ ยี่สิบสี่ นะคะ ดูสิ เป็นการนับถอยหลังทีละหนึ่งจาก ยี่สิบเจ็ด ไปสามครั้ง เลยเหลือเป็น ยี่สิบสี่ นั่นเอง ง่ายใช่ไหมล่ะ เมื่อกี้เนี่ย พี่เอากินขนมปังรสเนยไปแล้ว พี่เอากะว่าจะซื้อไปฝากคุณแม่ซะหน่อย ฮ่า มีขนมปังรสช็อกโกแลตด้วยค่ะ อ่า มีอยู่กี่ชิ้นนะ อ๋อ มีอยู่ทั้งหมด สี่สิบหก ชิ้นค่ะ ถ้าพี่เอลเนี่ยซื้อไปฝากคุณแม่สี่ชิ้นล่ะ แม่ค้าจะเหลือเท่าไหร่นะ แม่ค้าคะ เอาขนมปังปิ้งรสช็อกโกแลตสี่ชิ้นค่ะ อืม ขอบคุณค่ะ ได้มาแล้ว สี่ชิ้นรสช็อกโกแลต แต่แออยากรู้จัง ตอนแรกแม่ค้าเขามีอยู่ สี่สิบหก ชิ้น ขายให้พี่เยลมา สี่ ชิ้น แม่ค้าจะเหลืออยู่เท่าไหร่นะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก น้องๆคิดว่าเราจะใช้วิธีคิดแบบไหนนะ ถ้าคำถามคือเหลือเท่าไหร่ แปลว่าอะไร แปลว่าเอาไป ลบ นี่ ดังนั้นเราก็ต้องรู้ก่อนว่าตั้งต้นมีอยู่เท่าไหร่คือ เท่าไหร่คะ สี่สิบหก ชิ้น ซื้อมาสี่ แปลว่าลบออกด้วย สี่ จะได้เท่าไหร่ใช่ไหม นี่ก็คือสิ่งที่เราต้องหาคำตอบ มาเรามาดูวิธีคิดง่ายๆกันดีกว่า น้องๆดูนะคะ นี่ก็เป็นการลบที่มีจำนวนสองหลักคือ สี่สิบหก ใช่ไหม ลบด้วยจำนวนหนึ่งหลักก็คือ สี่ เอาละ ประโยคสัญลักษณ์ที่เราได้ก็คือ สี่สิบหก ลบด้วย สี่ เท่ากับเท่าไร คราวนี้พี่เอาให้น้องๆมองเป็นภาพนะคะ ให้ขนมปังเนี่ยแต่ละกองเนี่ยนึกนึกแยกกองนะ สมมติในใจว่าแยกกองเป็นกองละสิบ กองละสิบ กองละสิบ จะได้กี่กองคะ จะได้สี่กอง แล้วกองที่ไม่เต็มสิบเนี่ยคือตัวเศษคือจำนวนหน่วยใช่ไหมคะ หลักหน่วยมีหก ดังนั้นกองสุดท้ายขนมปังก็จึงมีหกชิ้น เอาละ แล้วถ้าพี่เอาออกสี่ชิ้นล่ะ เราก็เอาออกจากเป็นไง ออกจากจำนวนหน่วยเลย ที่มีอยู่หกชิ้น เอาออกสี่ชิ้นตรงนั้นง่ายที่สุดใช่ไหม จากหกเอาออกไปสี่ เหลืออยู่เท่าไหร่ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราลองมาใช้วิธีไหนดีนะ อ่า รู้แล้วล่ะ เราใช้วิธีคิดแบบส่วนย่อยส่วนรวมกันดีกว่า เราจะได้รู้จักการคิดหลากหลายนะคะ ดูนะ ถ้าเป็นตัวเลขจากเลขตั้งต้นคือ สี่สิบหก เราสามารถแบ่งเป็นส่วนย่อยกับส่วนรวมได้ใช่ไหมคะ คือแบ่งเป็น สี่สิบ กับ หก แต่ถ้าถามว่าแบ่งเป็นเลขอื่นได้ไหม ได้ ถ้าเขารวมกันแล้วกลับมาเป็นเลขเดิม แต่ในกรณีนี้พี่เราจะแบ่งเป็น สี่สิบ กับ หก เพื่อให้คิดได้ง่ายที่สุด เราก็จะคิดเลขได้เร็วไง แบ่ง สี่สิบ ที่เป็นหลักสิบออกมาก่อน แล้วหลักหน่วยคือ หก ใช่ไหม ทีนี้เนี่ยเราเอาหลักหน่วยเนี่ยมาลบกันไง ก็จะง่ายและเร็ว ดูนะขั้นแรกเราเอาหลักหน่วยมาลบกันเฉยๆก่อน คือนำหกมาลบด้วย สี่ ก็จะเหลือเท่ากับ สอง ต่อมาขั้นที่สองนะคะนำสี่สิบเนี่ยที่เรายังไม่ได้คิดใช่ไหมกับตัวหลักหน่วยที่ลบกันเหลือสอง สี่สิบมาบวกด้วยสองเมื่อกี้ห้าก็จะกลายเป็นสี่สิบสองดังนั้นสี่สิบหกลบด้วยสี่มีค่าเท่ากับ สี่สิบสองโอ้โห อย่างนี้แสดงว่าแม่ค้าเนี่ยเขาก็จะเหลือขนมปังปิ้งรสช็อกโกแลตอยู่ สี่สิบสองชิ้น อืมแต่ว่าแต่ที่บ้านพี่เยาเนี่ยมีคนเยอะแยะเลยค่ะน้องๆพี่เยาว่าจะซื้อเพิ่มแล้วไปฝากญาติๆที่บ้านซะหน่อยเดี๋ยวขอสั่งแม่ค้าก่อนนะคะว่าจะเอาอะไรบ้างอืมแม่ค้าคะเอาขนมปังปิ้งรสเนยเพิ่มอีกสามชิ้นขนมปังปิ้งรสช็อกโกแลตเพิ่มอีก สี่ชิ้นค่ะ
ได้จ้า เดี๋ยวรอคิวสักครู่นะจ๊ะ
ได้ค่ะแม่ค้าอืมน้องๆคะ เอาเป็นว่าระหว่างที่เรารอขนมปังปิ้งเนี่ยพี่เยามีโจทย์แสนสนุกเรื่องการลบมาให้น้องๆดูด้วยล่ะค่ะ ปิ้ง ปิ้ง พี่เยาเสกโจทย์ขึ้นมาฮ่าฮ่าน้องๆคะลองดูโจทย์ข้อนี้กันข้อนี้ถ้าพี่เยาถามน้องๆว่า สี่สิบเจ็ดลบด้วยเจ็ดเท่ากับเท่าไหร่ เอาล่ะเวลาเราเขียนประโยคสัญลักษณ์เราก็จะเขียนได้เป็น สี่สิบเจ็ด ลบด้วยเจ็ดเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมใช่ไหมคราวนี้เมื่อกี้เนี่ยเราได้เรียนรู้เรื่องการลบแบบใช้วิธีส่วนย่อยส่วนรวมไปแล้วเราลองนำวิธีนั้นมาคิดกันค่ะจะได้ง่ายๆดูนะ เราสามารถแบ่งจำนวนนับที่เป็นหลักสิบเนี่ยได้กี่กองคะ สิบ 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 ได้สี่กอง แล้วหลักหน่วยเหลืออยู่เจ็ดชิ้นนะคะอ่าเหลืออยู่เจ็ดทีนี้เหมือนเดิมเราใช้หลักการส่วนย่อยส่วนรวมใช่ไหมสี่สิบเจ็ดลบด้วยเจ็ด แต่ให้น้องๆสังเกตอย่างหนึ่งนะว่าหลักหน่วยเขาคือเลขอะไรเลขเจ็ดใช่ไหมจากสี่สิบเจ็ดหลักหน่วยคือเลขเจ็ดส่วนตัวลบเนี่ยคือเจ็ดดังนั้นตัวลบคือหลักหน่วยเหมือนกันหลักหน่วยลบหลักหน่วยเป็นไงคะ ตัวบนกับตัวล่างเลขเดียวกันใช่ไหมถ้าตัวบนกับตัวล่างเลขเดียวกันเวลาลบกันเนี่ยไม่ต้องคิดเลยนะคะจะมีค่าเท่ากับศูนย์เสมอ ดังนั้นเราก็จะแยกสี่สิบเจ็ดได้เป็นสี่สิบแล้วก็เจ็ด ขั้นแรกเรานำหลักหน่วยมาลบกันก็คือนำเจ็ดมาลบด้วยเจ็ดจะมีค่าเท่ากับศูนย์ ขั้นที่สอง สี่สิบบวกด้วยศูนย์ก็ได้เท่าเดิมก็เป็นสี่สิบดังนั้นสี่สิบเจ็ด ลบด้วยเจ็ดจึงมีค่าเท่ากับ สี่สิบ ง่ายไหมล่ะ อืม เดี๋ยวลองอีกสักโจทย์ดีกว่า ถ้าพี่เอลถามน้องๆว่า หกสิบสี่ ลบด้วย ศูนย์ มีค่าเท่าไหร่ เราก็ต้องเขียนประโยคสัญลักษณ์ขึ้นมาก่อน ก็คือ หกสิบสี่ เนี่ย ลบด้วย ศูนย์ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมที่เราไม่ทราบใช่ไหม เหมือนเดิมเราใช้วิธีคิดแยกเป็นส่วนย่อยส่วนรวมใช่ไหมคะ ก็เหมือนเราแบ่งหลักสิบเป็นกี่ กี่เท่าไหร่คะ กี่ กี่กลุ่ม หก กลุ่มใช่ไหม เพราะหลักสิบมีหก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะ หลักหน่วยมีเท่าไหร่ มีอยู่ สี่ ทีนี้น้องๆดูนะ หลักหน่วยเนี่ย ตัวตั้งคือ สี่ ตัวลบคือ ศูนย์ เวลาเราแยกส่วนย่อยส่วนรวม เราเอาหลักหน่วยมาลบกันก่อนจะง่ายกว่าใช่ไหม ถ้าตัวตั้งหลักหน่วยเยอะกว่านะคะ หกสิบสี่ จึงแยกได้เป็น หกสิบ แล้วก็ สี่ ทีนี้พอเราลบหลักหน่วยเนี่ย เป็น สี่ ลบด้วย ศูนย์ ใช่ไหม น้องๆสังเกตดูนะคะว่าจำนวนใดๆก็ตามที่ลบด้วย ศูนย์ จะมีค่าเท่ากับ เลขเดิมหรือตัวเขาเอง เช่น ขั้นที่หนึ่งคืออ่ะนำสี่มาลบกับศูนย์ก็จะได้สี่เหมือนเดิม ไม่ว่าเราใช้เลขอื่นหรือเลขอะไรก็แล้วแต่ก็จะได้เลขเดิมนะคะ ค่าไม่เปลี่ยนแปลง ทีนี้ขั้นที่สองเราก็นำหลักสิบกับหลักหน่วยมาบวกกันเหมือนเดิมคือหกสิบบวกด้วยสี่จะมีค่าเท่ากับ หกสิบสี่ นี่ ดังนั้น หกสิบสี่ ลบด้วยศูนย์เท่ากับ หกสิบสี่ น้องๆ คะ ถ้าเราเห็นโจทย์แค่นี้เนี่ย เราไม่ต้องคิดนานๆก็ได้นะ ถ้าสมมุติเราคล่องแล้วใช่ป่ะ พอเรารู้ว่าเลขอะไรก็แล้วแต่ตั้ง เราลบด้วยศูนย์เนี่ย จะได้เลขนั้นเลย เราก็ตอบได้เลยว่า หกสิบสี่ เห็นไหม พอเรารู้ที่มาที่ไปมันก็ง่ายมากๆเลยละค่ะ โอ้โห เมื่อกี้เนี่ยที่พี่เยาสอนน้องๆไปเนี่ย เรามาสรุปกันดีกว่า ง่ายๆเลยนะคะ ก็คือการหาผลลบของจำนวนสองหลักกับจำนวนหนึ่งหลักเนี่ย เราอาจจะใช้การเอาออกแล้วหาจำนวนที่เหลือ หรือว่าการนับถอยหลัง หรือว่าจะเป็นการใช้ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมก็ได้ อืม ว่าแต่ ขนมปังเสร็จหรือยังนะ
มาจ้า ขนมปังได้แล้วจ้า
เย้ ได้แล้ว
ทานให้อร่อยนะ
ขอบคุณมากๆนะคะแม่ค้า ว่าแต่พี่เยารู้สึกอยากกินไส้กรอกจังเลย แต่ร้านใกล้จะปิดแล้วค่ะน้องๆ โอ้โห ทำยังไงดีล่ะเนี่ย อ๋อ รู้แล้ว ถ้าอย่างนั้นน้องๆต้องช่วยพี่เยาแล้วนะคะ ให้น้องๆเนี่ยช่วยพี่เยาตอบคำถามหน่อย เพราะทุกๆข้อที่น้องๆตอบถูกเนี่ย เรือพี่เยาจะพายได้เร็วขึ้นเร็วขึ้น เราจะได้พายไปซื้อไส้กรอกได้ทันเวลา แต่มีข้อแม้ว่าโจทย์แต่ละข้อเนี่ยเขาให้เวลาเราแค่ สิบ วินาทีเท่านั้นเอง แต่สำหรับน้องๆ ชิวๆอยู่แล้ว เพราะเด็กDeeDealทุกคนเก่ง เอาล่ะ มาเริ่มข้อแรกกันดีกว่า โจทย์ข้อแรก เขาบอกว่า หกสิบสี่ ลบด้วย สอง มีค่าเท่ากับเท่าไร ตาดา หมดเวลาแล้วค่ะ น้องๆ น่าจะตอบกันเสร็จแล้วล่ะ เรามาดูเฉลยกัน จากโจทย์ หกสิบสี่ ลบด้วย สอง เอ๊ะ ตัวลบเนี่ยแค่ สอง เอง เราทำวิธีง่ายๆแบบเร็วๆ ก็คือนับถอยหลังก็ได้นะคะ หกสิบสี่ ลบด้วย สอง ก็ถอยหลังมา สอง ครั้งกลายเป็น หกสิบสาม หกสิบสอง หาเราก็จะได้คำตอบแล้วเป็น หกสิบสอง โอ้โห น้องๆ เนี่ยเก่งมากๆเลยนะคะ ใครตอบถูกนี่สุดยอดไปเลย เย้ย โอ้โห น้องๆ คะ เรือเร็วขึ้นจริงๆค่ะ ต่อกันที่โจทย์ข้อที่สองกันดีกว่า เรือจะได้เร็วขึ้น จะได้ถึงร้านเร็วๆ โจทย์ข้อที่สองบอกว่า ห้าสิบแปด ลบด้วย แปด เท่ากับเท่าไร เย้ย หมดเวลาแล้ว เอ๊ะ พี่ว่าน้องๆ น่าจะตอบกันถูกนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ห้าสิบแปด ลบด้วย แปด เราสังเกตเลขหลังสุดแต่ละตัวก่อนดีกว่าง่ายสุด คือ แปด กับ แปด คือหลักหน่วยทั้งคู่ใช่ไหม เขาเป็นยังไงกันเนี่ย เลขเดียวกัน จำได้ไหมคะ ตอนที่พี่เยาสอน ถ้าตัวบนกับตัวล่างในหลักหน่วยนะ เป็นเลขเดียวกัน ลบกันได้เลย ใช่ไหม จะเหลือ ศูนย์ เนี่ยเราไม่ต้องคิดเลยถ้าเขาเลขเดียวกันก็เหลือศูนย์ไปเลย หลักสิบเราไม่ได้ไปยุ่งก็คือเลขเดิม ดังนั้นคำตอบก็จะกลายเป็น ห้าสิบ ใครตอบถูกบ้างเนี่ย โอ้โห เก่งจริงๆ เย้ น้องคะ เรือเร็ว โอ้โห เร็วสุดๆไปเลย พี่เอลขอสปีดอีกนิดนึง ข้ออีกข้อนึงแล้วกัน อยากให้เร็วกว่านี้ โจทย์มาแล้วค่ะ เจ็ดสิบสาม ลบด้วย ศูนย์ เท่ากับเท่าไหร่ ทำเลย เสร็จกันแล้วล่ะสิ มาเรามาดูกันนะคะ เจ็ดสิบสาม ลบด้วยศูนย์ จำได้ไหมที่เคยสอน อะไรก็ตามลบด้วยศูนย์จะได้เลขเดิมเสมอ จะได้จำนวนเดิมเสมอ เพราะศูนย์เป็นไง ไม่มีค่าใช่ไหมในกรณีนี้นะ ดังนั้นตอบได้เลยค่ะ ไม่ต้องคิดนาน ก็คือคำตอบ เจ็ดสิบสาม โหน้องๆแต่ละคนเนี่ยช่วยพี่เยาได้เยอะเลย พี่เยาไปทันร้านไส้กรอกแน่ๆ จ้า โอ้ยเร็วไปไหมเนี่ย เฮ้ยนั่นไงร้านไส้กรอก